สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้ว มาเจอกันคลิป เมื่อกี้กินหมึก หมึกย่าง เมื่อกี้กินหมึกย่าง ตอนนี้จะมากิน โดนัท เขาเรียกอะไร โดนัทเหรอ โดนัทแล้วก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้มันชื่ออะไร สวัสดีค่ะ มาเลยค่ะ มากินด้วยกันเลยนะคะ จวด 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 จวดอันนี้เนาะ อันนี้ก็เอาไว้กินทีหลัง เพราะว่ามันกึบกึบ กินอันไหนดี กินอันนี้ กินเลย เมื่อกี้กินหมึก อืม หวาน ไม่มีใครเดินละ ลูกบ้านนอนกันละ หวานมาก ต่อด้วยของหวาน กินดึกๆไม่กลัวอ้วนหรอคะ ลูกบ้านถาม ไม่กลัวค่ะ เพราะอ้วนแล้ว ไม่ได้ซื้อ ลูกบ้านให้มาค่ะ เราอยู่นี่เราจะไปซื้อไหน มีแต่ลูกบ้านให้มา ของที่กินโชว์นะคะ ลูกบ้านให้มาทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ปลาหมึกอ่ะ ซื้อค่ะ ปลาหมึกอุดหนุน อุดหนุนน้องเขา เป็น เป็นเพื่อนกัน นานๆจะกินที เป็นเดือน เดือนหนึ่งก็อุดหนุนเขาทีหนึ่ง กินทุกวันก็ไม่ไหว กินแบบใหม่ๆก็หอมดี อืมก็ออกหอม อร่อย จะต่อดีหรือเปล่า อันนี้ก็อร่อย อืม อันนี้ก็จะออกไปแล่มไปแล่ม อันเนี้ย <coughs> พี่ตีให้มา คนละเจ้า คนละเจ้ากับอันนี้นะคะ คนละเจ้า อันนี้ตามจริงเขาก็ให้มาเยอะแต่แบ่ง แบ่งน้องเขา อืม กินดึกๆไม่อ้วนหรอคะ ไม่อ้วนค่ะ อ้วนแล้ว มันจะเป็นหนึบๆอ่ะ แข็ง ออกปลาแรมปลาแรมเค็มๆ แต่ก็ไม่ได้เค็มเยอะ ถ้ามันจะออกปลาแรมปลาแรม อืม พอละ กินไปละ แล้วก็กิน เอาไว้กินหลังมา หลังกล้อง ไม่อยากลงเยอะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย แป๊บหนึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนูนาพาแซ่บหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ มือใหม่